สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Summoner War Lost Centuria นะครับ ผมขอแนะนำเลย ร้าน Junebiko Shop นะครับ เติมกับทางร้านถูกกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยรับประกันทุก ไอ ดี ไม่มีโดนแบน ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องในรูปแบบบริษัทเปิดมานานกว่า สาม ปีนะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วบริการดี ต้องร้าน Junebiko Shop นะจ๊ะ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยครับ กลับกันอีกครั้งสำหรับเกม Summoner War Lost Centuria ครับ วันนี้เราก็เป็นคอนเทนต์นะครับจัด tier นะครับ ในไลฟ์นะมีไปแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาทำการสรุปนะครับ การจัด tier คร่าวๆนะครับ เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือความเห็นส่วนใหญ่นะครับของคนส่วนใหญ่ แล้วเราจะพูดถึงตัวละครแต่ตัวที่ไม่มีหิน skill นะครับ อันนี้คือจินตนาการก่อนเลยว่าไม่มีหิน skill ส่วนใครมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องของฝีมือผู้เล่น อันนั้นคือคนละส่วนกันนะครับ อันนี้จะมาพูดถึง คนที่นิยมใช้อ่ะความนิยมใช้นะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้ง่ายประมาณนี้แล้วกัน ก็เลยจัดออกมาเป็น tier นะครับ ในส่วนประเด็นอื่นก็คือแยกเอาไว้เนาะ เดี๋ยวจะมีดราม่ากันนะครับ โอเค แล้วก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูตาราง tier ที่ผมได้ทำการจัดไว้เนาะ แล้วผมก็จะอธิบายแบบ tier ตัว tier ตัวนะครับ ว่าทำไมเขาถึงจัดให้อยู่ระดับนี้กัน โอเคป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ตารางเลยครับ เรามาในส่วนของตารางนะครับ ในส่วนตรงนี้เราจะพูดไล่มาตั้งแต่ตำนานฮีโร่หายากธรรมดานะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าส่วนการจัด tier ตรงนี้นะครับอ่ะดูจากค่านิยมอ่าคนใช้มากใช้น้อยนะครับ แล้วก็ตัวใช้ง่ายใช้ยากแค่สองประเด็นนี้นะครับ ในส่วนประเด็นของฝีมือคนเล่นนะครับ รวมไปถึงหิน skill อะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนนั้นเรายังไม่พูดถึงนะครับ โอเคเนาะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดตั้งแต่ระดับตำนานครับ มาดูที่ tier เอส เอส กันก่อนนะครับ ที่ผมจัดเอาไว้กับคุณผู้ชมเนาะอ่ะตัวแรกเลยก็คือม้าแสงนะครับ หรือว่ายูนิคอร์นข้อดีก็กระท้อนนะครับอ่าล้างแป๊บประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนต่อไปก็อูซาครับ ก็จะมีแบบโปรนะครับ แล้วก็ร้าน debuff เนาะอันนี้ก็จะใช้ก่อนใช้หลังก็ได้แล้วแต่นะครับสวยฟิตก็เป็นใส่ burst นะครับโจมตีหมู่แล้วก็รุนแรงแล้วก็ใบ passive ไม่ใช่ใบ skill นะ ใบ passive นะครับอ่าแต่มันแรงนะครับ ข้อดีของมันใช้ง่ายนะ สามารถใช้คู่กับพวกทีมเผาได้นะครับ ต่อไปนะครับอาร์คแสงนะครับที่มาอยู่ ที เอส เพราะว่าส่วนหนึ่งคือตารางมันมีไม่พอนะครับ <laughs> บางคนอยากให้ไปอยู่ เอส เอส นะแต่ส่วนใหญ่ให้มาอยู่ประมาณ S นะครับก็ไล่มาตัวที่สี่แล้วกันสำหรับอาร์คแสงก็ข้อดีคือโจมตีพวกที่มี buff นะครับเข้าเนื้อนะครับ ยิ่ง buff เยอะยิ่งตีแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแก้ทางสำหรับทีมที่มันมี buff เยอะๆนะครับ ก็จะมีอาร์คแสงนะครับเคลียร์ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนต่อไปฟีนิกซ์ครับที่มาอยู่ tier S เพราะว่าค่า mana มันค่อนข้างสูง แล้วก็ประสิทธิภาพมันอาจจะดูด้อยกว่า เจ้าตัวอะไรนะบาริสต้านะครับ ตรงที่ว่าอาจจะติดเผาไม่ค่อยชัวร์นะ แต่ถ้ามีเรื่องของ rune เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของหิน skill เนี่ย มันก็อาจจะเห็นความต่างกันชัดเจนครับในเรื่องของตัวฟีนิกซ์เนาะแต่ตอนนี้คือตีเป็นตัวเปล่านะครับ ก็ให้อยู่ตรง tier S แล้วกันนะครับ ต่อไปโพไซดอนครับ ข้อดีก็คือลดเกจ mana นะครับ แล้วก็เป็นตัวแทงได้ด้วยระดับหนึ่งนะครับ อึดอยู่แล้วนะ เพราะว่าอยู่ในระดับตำนานเนาะ จะมีการเปรียบเทียบระหว่างโพไซดอนกับกิฟฟอนนะครับ ตัวแก้ทาง แน่นอนว่าไม่ว่าจะใช้ก่อนใช้หลังเนี่ย ก็ไม่สามารถล้าง buff ของกิฟฟอนได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อเสียอย่างเดียว แต่อย่าลืมว่า กิฟฟอนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแทงแล้วก็เป็นระดับธรรมดา ก็คือมันตายง่ายครับ ถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องตาย แต่โพไซดอนมันยืนนานกว่าเนาะ อันนี้คือข้อแตกต่างในเรื่องของตำแหน่งก่อน แล้วก็เรื่องของระดับด้วย โอเคป่ะ แต่ skill มันอาจจะแค่แก้ทางกันนะครับ แต่โดยรวมโพไซดอนก็ไม่ได้ใช้เยอะใช้แค่สามนะครับ สามารถใช้คู่การ์ดชิลโฮโดได้อย่างที่ผมเคยใช้เนาะ เมื่อลดเกรดปุ๊บอ่ะพอใช้การ์ดชิลโฮโดก็จะติดแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนกิฟฟอนมันไม่มี combo กับการ์ดแบบนั้นไง อ่า มันก็คือมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผม ต่อไปตัวแล็กดอกครับ เป็นตัวตีแนวหลังนะครับ แต่การใช้งานค่อนข้างยาก เนื่องจากว่า แนวหลังเนี่ยจะต้องใช้การ์ดออกมาก่อนนะครับ อาทิเช่น หมาอยู่ด้านหลังก็ใช้การ์ดมานะครับ ถ้าการ์ดแล็กดอกเราอยู่ในมือเนี่ย มันก็จะเลือกไปที่หมาเนอะมา สมมติว่าเรายังไม่ตีหมา ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอิมที่อยู่ด้านหลัง เราก็จะเลือกตีอิมได้อะไรเงี้ย คือต้องเป็น ตัวที่ เราต้องอยากฆ่าจริงๆด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้คือมันมันใช้งานยากนะครับสำหรับอ่าแล็กดอกนะ ต่อไปนิกกี้ฮะก็เป็นการไล่คำสาปแถวหลังนะครับ ก็ใช้คู่พวกทีมเผาได้ครับ อารมณ์คือๆกันนะ แต่ค่า mana กินค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแล้วก็ตัวแก้ทางก็ อย่างเช่นน้องพายล้าง buff อะไรประมาณนี้นะครับตัวต่อไปนะครับเฮเทอร์เนาะ อ่าที่มาอยู่ระดับ tier B นะครับ เพราะว่า skill หลักมันมีตัวที่เคาน์เตอร์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่น เอ่อเจ น้ำแข็งนะครับอ่าอนุบิสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลับก็ไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดว่า มันอยู่ tier B เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้ด้วยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ดีนะ น่าจะอยู่ประมาณ A กับ B ได้แหละนะครับ แต่โค้ชเห็นว่าเป็น B นะครับ ก็ตามนั้นนะ อ่าต่อไปเกเนบิเดนะครับ หรือว่าราชาเฟรี่นะครับ ตัวนี้จริงๆผมมองว่าน่าจะอยู่ A สำหรับผมนะ เนื่องจากว่ามันเผาการ์ดได้ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะกิน mana ค่อนข้างเยอะ ถ้ากิน mana สี่เนี่ยผมว่าดีเลยนะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องหิน skill หรือว่าเทคนิคนะ แต่ผมมองว่าก็ประมาณ A กับ B นี่แหละนะครับ ก็ตามที่คุณผู้ชมแนะนำมานะครับ ต่อไปคิเมล่าลูกรักผมนะครับ มาอยู่ tier B เลยนะ <laughs> เสียใจมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าจากที่ผมลองใช้จริงด้วยนะครับ มัน มี buff damage กับคุ้มกัน debuff ก็จริงนะครับ แต่มันสู้พวกพาลาดินอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ อันนี้คือแพ้ทางสุดๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ถึงแม้มันจะเคาน์เตอร์ได้นะครับ แต่พาลาดินมันก็ stun ได้นะครับ แล้วก็ อ่าโดนตัวพวกอะไรอย่างเช่น หอมแดงตีก็เข้าเนื้อมากเลย <laughs> นะครับเออมันค่อนข้างมีตัวแก้ทางเยอะครับสำหรับตัวธาตุไฟด้วยมันเป็นธาตุไฟด้วยนะ แล้วตัวโจมตีที่เป็นพวกเอ่อธาตุน้ำก็ค่อนข้างเยอะด้วยครับ คลิปแรกก็เลยยืนเอามายืนซะมากกว่านะครับถ้าเป็นผมผมจะเอามายืนมากกว่านะก็เลยไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับในตอนนี้นะ ตัวต่อไปครับอ่า tier F เลยก็คือ นะ <laughs> วากิลี่นะครับมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะมันน่าจะมีวิธีการใช้งานของมันแหละครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือมันใช้งานยากอ่าใช้งานยากแล้วก็คนไม่ค่อยนิยมใช้มันได้อยู่ tier F นะเนี่ยแต่ค่า stack มันไอ้ค่า mana มันเนี่ยมันแค่สามเองนะครับมันมีเงื่อนไขการใช้อยู่นะมันค่อนข้างเข้าใจยากนิดหนึ่งครับแต่จะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ มาดูในระดับฮีโร่ครับ tier S นะก็จะมีเจน้ำแข็งนะครับพาลาดินอนูบิสนะครับอ่านี้ บอกเลยว่ากวนตีนทั้งสามตัวเลยนะครับอ่ะอย่างเจน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถดูดโล่แถวเอ่อแถวทั้งแถวอะเออทั้งแถวแนวนอนนะครับจะเป็นแถวหน้าแถวหลังก็ได้นะยิ่งจำนวนอยู่สามอยู่สี่เนี่ยยิ่งดีเลยครับ บางครั้งบางคราถ้าไว้แนวหลังส่วนใหญ่เขาจะไว้แนวหลังเนาะอย่างฝั่งเราเหลือสองเนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือสี่บางทีอาจจะเกมพลิกได้ถ้าเราเคาน์เตอร์ได้ดีนะครับสำหรับเจน้ำแข็งเนาะรวมไปถึงอนูบิสด้วยนะครับมาพูดถึงอนูบิสก็คล้ายๆกันใช้เคาน์เตอร์ก็ได้แต่อนูบิสเนี่ย ในช่วงแรกก็ใช้ได้เหมือนกันสามารถดูดเลือดให้กับเพื่อนได้โดยเฉพาะตำแหน่งแทงเนาะสามารถยื้อให้กับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกันและยังตีฝั่งตรงข้ามเนี่ย ยังทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ ฟื้นเลือดได้ด้วยครับอย่างเช่นหมีเป็นต้นนะครับในกรณีที่แบบเจอหมีแกแล้วหมีจะตบแทงเราอะให้เอาอนูบิสใส่ไปก่อนเลยอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะ ฆ่าฝั่งเราได้แล้วเลือดขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าฝั่งตรงข้ามจะฮิวให้หมีใช้งานใน turn ต่อไปเงี้ยก็เอาอนูบิสตัดไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับส่วนพาลาดิน นะครับกวนตีนมากเคาน์เตอร์ยากด้วยเนื่องจากว่าแอนิเมชันมันไวนะครับในบางตัวละครเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคคุณผู้ชมถ้าตาคุณไวคุณก็อาจจะเคาน์เตอร์ได้แต่ถ้าตาคุณ มันช้าเนี่ย <laughs> ก็อาจจะโดนพาลาดินสวนอย่างรวดเร็วพาลาดินแอนิเมชันเร็วด้วยนะครับอ่าค่อนข้างสวยยากก็คือ stun นั่นแหละนะครับกวนตีนนะผมบอกเลยว่ากวนตีนอย่างคลิปหน้าผมเลยเจอบ่อยค่อนข้างจะแพ้ทางนะครับอ่ะตัวต่อไป อ่าโจ๊กเกอร์หญิงนะครับตัวนี้ก็เข้าใจง่ายครับตีนะครับเข้าเนื้อพวกตัวแทงเป้าหมายเดียวนะครับเอาไว้จัดการทีละตัวนะครับ อ่าข้อเสียคือจะแพ้พวกสาย burn นะครับ <laughs> สาย burn สายเผาสายเผาเออจะแพ้พวกสายเผาจะตายง่ายนะครับตีแรงก็จริงตายง่ายเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อไปจิ้งจอกเก้าหางนะครับข้อดีคือสามารถดูด buff ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อ่าข้อเสียคืออาจจะ เลือกดูด buff ไม่ได้ <laughs> นั่นแหละนะข้อเสียประมาณนี้ อ่าตัวต่อไปโจ๊กเกอร์ชายนะครับตัวนี้ข้อดีคือตีแรงนะครับตีหมู่เจาะเกราะนะครับข้อเสียคือกิน mana เยอะนะครับอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องหิน skill เลยนะอ่าเบื้องต้นเนี่ยคือมันตัวเปล่านะครับมันค่อนข้างจะใช้งานไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับ mana หกเนาะใช้ตัวอื่นยังดีกว่านะครับแค่ mana ห้าบางตัวยังดีกว่าเลย แต่ถ้ามีหิน skill ก็อีกเรื่องนึงนะเออคืออีกเรื่องหนึ่งโอเคป่ะ ในตัวตัวต่อไปครับก็คือเจแซ่แซ่ไฟนะครับอ่าตัวนี้ก็ ลด mana คู่ต่อสู้ประมาณนั้นนะครับหรือจะใช้คู่กับพวกตัวลบเกาะก็ได้นะครับอ่าแต่การใช้งานก็ประมาณนี้ ตัวต่อไปโคลอี้นะครับอันดับ tier B เนาะอันนี้คือข้อดีคือมี skill อมตะนะครับข้อเสีย ข้อเสียคือใช้ห้า mana นะครับแล้วก็อมตะหมดเร็วนะนั่นคือข้อเสีย <laughs> ถ้าอมตะอยู่นานหรือใช้ mana น้อยนี้อาจจะเป็นตัวที่เทพมากนะครับประมาณนี้ ส่วนแวมไพร์นี่ที่มาอยู่ tier B เพราะว่าจากความเห็นคุณผู้ชมแล้วส่วนตัวผมเนี่ยมันไม่ได้มีค่า stat พิเศษอะไรเหมือนกับอนูบิสหรือว่าเจน้ำแข็งเลยนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการใส่ rune หรือว่ามีหิน skill เนี้ยแวมไพร์อาจจะขยับมา A หรือ S เลยก็ได้นะครับแต่ส่วนส่วนตัวเปล่าเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีอะไรฮะเออคือมันมีแต่ damage pure ๆอะนะประมาณนี้แล้วกัน อ่าสำหรับตัวต่อไปนะครับอ่า โกเลมลมนะเงื่อนไขมันค่อนข้างใช้ยากนะครับถ้าถ้าพลังป้องกันเราเยอะกับฝั่งตรงข้ามสองเท่านะมันก็จะตีเอ่อลดเกราะนั่นเองนะครับมันใช้ยากอ่ะเอออันนี้ไม่ค่อยชัวร์เรื่อง skill นะเออจำไม่ได้เซิร์ฟปิดพอดี <laughs> แต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับมันค่อนข้างใช้ยากนะครับตัวนี้นะ อ่าในส่วนตัวหายากครับ tier S กันก่อนนะครับเลยมาเริ่มที่เจ้าบาติสต้าสายเผานั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยนะเก่งแบบเก่งระดับที่ว่าอาจจะฆ่าตัวตำนานได้ทั้งแถวแล้วก็รวมถึงแถวหลังด้วยนะครับถ้ามีโอกาสเผาบ่อยๆก็คือตายทั้งแถวได้เลยนะครับอันนี้คือการใช้งาน ค่อนข้างไปกับไปกับหลายทีมได้นะหมายถึงว่ามันสอดแทรกกับทีมอื่นๆได้ด้วยนะครับสำหรับบาริสต้าเนาะใช้คู่กับอะไรบ้างถ้าเป็นผมมันใช้คู่กับสาย burst อย่างอีฟิสเป็นต้นหรือจะใช้กับฟีนิกอะไรเงี้ยหรือจะใช้กับนิกกี้อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้คู่กับการ์ดพิษอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมันค่อนข้างไปได้หลายทางเนาะสำหรับบาริสต้านะครับแต่ว่าคือเผาแรงยิ่งเผาได้บ่อยๆนี่คือดีมากเลยนะครับทีมอาจจะตายไม่รู้ตัวนะผม ส่วนต่อไปนะครับอันดับ ที เอส ก็จะเป็นแทงนะครับก็คือโกเลมนะข้อดีก็คือยืนนานนะครับเราจะสังเกตว่าตัวโจมตีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับซึ่งเป็น ธาตุแพ้ทางนะครับ ทำให้โกเลมเนี้ยจะยืนนานนิดนึงนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเจอทีมโจมตีที่เป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับแล้วข้อดีก็คือมีซีซีน้ำแข็งด้วยนะครับในแถว ทั้งแถวนะแถวหน้าแถวหลังได้หมดนะครับแต่ขึ้นอยู่กับแถวแนวนอนนะครับนึกออกไหม <laughs> เอออธิบายถูกก็คือทั้งแถวแล้วกันเออทั้งแถวนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับฮารีครับระดับ tier S นะตัวนี้ก็ ดีนะผมเจอช่วง สองพัน สามพัน นี้บ่อยนะครับตัวนี้คือปาแรงมากนะครับปาไม่สนพลังป้องกันข้อเสียคือบางนะครับข้อเสียคือบางแต่มันสามารถฆ่าแทงได้ง่ายๆเลยนะตัวนี้ครับโหดมาก ตัวต่อไปเทรนะครับหรือมาจูราชเนาะตัวนี้ก็จะมี ข้อดีที่ผมเห็นนะก็คือเคาน์เตอร์ช่วงท้ายนะครับส่วนใหญ่จะเห็นไว้เอาไว้ช่วงท้ายการออก skill ช่วงแรกคือไม่คุ้มเลยนะครับเพราะว่ามันสุ่มลูกไฟไปค่อนข้างมั่วมากนะครับอาจจะไม่คุ้มแต่ช่วงท้ายเนี่ยยิ่งตัวละครเหลือน้อยมันจะยิ่งคุ้มครับเอาไว้เคาน์เตอร์อารมณ์เหมือนไปใช้เคาน์เตอร์ช่วงหลังๆเคาน์เตอร์ดูบิสกับ เจน้ำแข็งได้ครับถ้ายิ่งจำนวนน้อยเนี่ยมันจะยิ่งดีและก็ยิ่งแรงแล้วก็ยิ่งมีโอกาสที่จะติด stun ด้วยมากขึ้นด้วยนะครับผม อ่ะในส่วนตัวต่อไปก็คือเอ่อบอลน้ำนะครับน้องเบลนี่หรือหรือโรดิออนอะไรก็แต่ที่เราเรียกนะ อ่ะเรียกเบลนี่แล้วกันนะสลับเบลนี่ก็จะเป็นการสลับการครับคู่ต่อสู้เนาะเรียกได้ว่า ช่วงแรกไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะบางทีอาจจะอาจจะสลับการให้คู่ต่อสู้ดีขึ้นก็ได้นะครับผมมองว่าเอาไว้ใช้ช่วงหลังหรือว่าเคาน์เตอร์ได้เหมือนกันยิ่งตัวน้อยเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสติดค่าสถานะต่างๆของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับมันมีสี่แบบนะมีลด เอ ที เค มีอะไรจำไม่ได้เหมือนกันลบเยอะอะแล้วก็รวมไปถึง stun ด้วยครับถ้าใช้ ใช้ในช่วงประมาณสาม สามตัวสุดท้ายอย่างเงี้ยกำลังดีอันนี้ที่ผมเห็นเขาใช้กันนะเคาน์เตอร์ช่วงท้ายก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วมันกิน mana น้อยไงอ่า ส่วนตัวต่อไปครับก็คือหมีควายขอเรียกหมีควายแล้วกันเนาะตัวนี้ก็เป็นแบบ pattern ง่ายๆครับก็คือตีแทงฝั่งตรงข้าม ได้เลือดมา แล้วก็ฮิวเลือดใหม่แล้วก็ตีใหม่อะไรประมาณนี้แต่ตัวแก้แทงมันค่อนข้างเยอะนะครับอ่าอย่างอนุบิเป็นต้นเลยนะ ส่วนตัวต่อไปน้องพายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการแชร์เลือดทั้งทีมนะครับให้กับตัวหน้ามั้งไม่เชิงว่ากับตัวหน้าตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับซึ่งมันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหน้านั่นแหละนะครับก็อย่างเช่นคิมาน่าผมใกล้จะตายนะครับแบบปิ่มๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้ตาย กดเจ้าพายมาเนี้ย มันก็จะแชร์เลือดของเพื่อนทั้งทีมอ่ะเท่ากับว่าคิมาน่านี่ก็เกือบจะเลือดเต็มอ่ะก็คือการแชร์มานะครับนอกจากนี้ยังล้างสถานะด้วยอันนี้ก็คือข้อดีอีกหนึ่งข้อดีนะครับกิน mana แค่สี่ก็ถือว่ากลางๆนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับแม่มดน้ำนะจำชื่อบ่ได้เรียกแม่มดน้ำแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะทำงานคล้ายๆกิฟฟอนนะครับแต่ว่า ในส่วนของความเร็วจะจะมีแค่ turn เดียวนะครับแล้วก็เป็น เอ ที เค ระดับระดับสามก็คือสาม turn นะครับก็อยู่นานหน่อยก็คือได้ทั้ง buff ความเร็วด้วยแล้วก็ buff ของโจมตีด้วยครับจะแตกต่างกับกิฟฟอนนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับเจ้านกโง่นะครับหรือเพนกวินโง่นะเรียกนกโง่แล้วกันตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่สลับตำแหน่งกับกับแทงแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง แต่ถ้ามีหิน skill มันก็มีลูกเล่นพิเศษนะแบบสลับไปแล้วเด้งเลือดอะไรเงี้ยแต่นี่คือพูดถึงตัวเปล่านะครับพูดถึงตัวเปล่าคือไม่มีอะไรเลยแค่สลับตำแหน่งนะครับแค่นั้นแหละนะ ส่วนตัวต่อไปก็ โกเลมไฟนะครับก็เอาไว้เคาน์เตอร์นั่นเองนะครับก็ติด stun นั่นแหละนะ จะเห็นส่วนใหญ่ผมจะเห็นอยู่แถวหน้านะเออส่วนใหญ่นะแต่จะไว้แถวหลังก็ไม่เลวครับอ่ามัน stun ได้แค่นั้นแหละ ตัวต่อไปนะครับเทพเจ้าไวกิ้งอยู่ tier F เลยนะจริงๆผมมองว่าถ้าตัวนี้ใช้เป็นก็ดีนะครับมันสามารถประทับตาได้นะครับในในทั้งแถวนะประทับตาเสร็จเนี่ยตัวต่อไปมาตีมันก็จะตีแรงขึ้นอันนี้ผมเข้าใจนะอ่านี่ไม่ชัวร์เรื่อง skill เพราะเซิร์ฟปิดนะ <laughs> แต่ที่ผมจำได้นะครับอันที่ผมจำได้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนธรรมดาครับ tier S เนาะก็ มาดูที่กิฟฟอนนะครับค่านิยมค่อนข้างสูงเพราะมันใช้ง่ายแล้วก็กิน mana น้อยนะครับใช้ได้กับทุกทีมอะนะครับเรื่องเร่งเกรดความเร็วนี้ใครๆก็อยากจะออก skill เร็วๆเนาะมันใช้ง่ายนะครับอ่ะตัวต่อไป การูด้านะครับใช่การูด้าป่ะเออใช่แหละหรือว่าเจ้านกฟ้าเนี่ยบางคนก็อยากจะให้อยู่ tier S tier A บางคนบอกกากมากจริงๆเนี่ย ผมมองว่าถ้าคนใช้เป็นแล้วก็ความเห็นส่วนใหญ่เนาะเขาก็มองว่าเป็น tier S กันเพราะว่า มันใช้คู่กับ combo ได้แทบทุกทีมเลยอาทิเช่นทีมเผานะครับอยากเผาสองรอบก็เปิดการ์ดการูด้ามาอีกครั้งหนึ่งการ์ดการูด้าเนี่ยมันจะอ้างอิงจาก skill ล่าสุดที่ใช้ไป อย่างเช่นผมใช้การ์ดของบาริสต้าไปนะครับอยากจะใช้ทีนึงก็แค่เปิดการ์ดของการูด้ากดไปหนึ่งทีแล้วการ์ดนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ก็ใช้เผาอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือจะใช้น้ำแข็งสองรอบหรืออยากจะ เปิดอะไรอะเปิดเกาะสองรอบอะไรเงี้ย ตัวการูด้าเนี่ยมันช่วยได้นะครับผมว่าพลิกเกมได้ด้วยสำหรับตัวเนี้ยนะกินค่า mana น้อยครับมันเป็นตัวพลิกเกมใส่ได้แทบทุกทีมอะตัวนี้จริงๆนะครับผมเลยมองว่าเป็นเป็นระดับ เอส เอส มากกว่าจะเป็นระดับอื่นนะครับ ส่วนต่อไปครับอ่าฮาปี้นะไม่ใช่ฮาปูนะคนละตัวนะ <laughs> แจ้วะฮาปี้อ่ะตัวนี้ฮาปี้ตัวนี้น่าจะฮาปูอ่ะตัวนี้ ถูกไหมเออไม่แน่ใจชื่อมันอะชื่อสองตัวนี้มันมีฮาปี้กับฮาปูเนาะงั้นผมขอเรียกตัวนี้ว่า เอ่อฮาปี้แล้วกันนะครับส่วนฮาปี้นี่ก็ง่ายๆเลยนะครับตี ลบเกาะนะครับอ่าส่วนตัวอื่นมาตีซ้ำก็จะแรงขึ้นง่ายๆนะครับ ตัวต่อไปฮาปูนะเออตัวนี้ฮาปูนะครับอันนี้เป็น buff โจมตีแล้วก็ฮิวเลือดนิดเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆฮะ <laughs> ฮิวเลือดเล็กน้อยจริงๆนะน้อยมากนะครับแต่ได้ buff damage มากกว่านะครับส่วนหมาไฟนะครับก็ไม่มีอะไรมากกัดแรงนะครับแต่ถ้ามีหิน skill หรือว่า เวลสูงๆด้วยเนี่ยมันก็เป็นตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะเออมันเลยมาอยู่ tier ประมาณ S นะครับมันหาง่ายด้วยแหละนะมันหาง่ายด้วย ต่อไปนะครับ tier A ก็จะมี Fairy กับ Imp เนาะ Fairy ก็เข้าใจง่ายก็คือ heal นะครับ แล้วก็ส่วน Imp นะครับก็คือตีแรงนะมีติดแช่แข็งด้วยถ้าเกิดติด critical นะครับถ้ายิ่งมีการ์ดนี่จะเก่งมากนะครับเผลอๆมีการ์ดเนี่ยอาจจะอยู่ S ก็ได้นะสามารถฆ่าแทงได้เหมือนกันนะ ตัวต่อไป Pixie นะครับระดับ tier B นะก็จะเป็น buff เกราะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็น buff เกราะกับโจมตีป่ะน่าจะเป็น น่าจะเป็นเกราะสอง turn แล้วก็โจมตีหนึ่ง turn ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นแค่ตัว buff นะแต่กิน mana น้อยข้อดีนะครับ อ่าตัวต่อไปก็คือพระเอกนะครับตีลบเกราะนะกิน mana น้อยนะครับ <laughs> ตัวต่อไปสุดท้ายนะครับอ่า ที เอฟ ราคูนี่นะครับก็ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลด mana นะครับให้กับการ์ดที่มีค่า mana สูงสุดในทีมเราเช่นอ่าใน turn แรกของเรามีการ์ดโจ๊กเกอร์มาหกที่เหลือมันเป็นการ์ดอะไรไม่รู้แต่ว่า mana มันมันมันน้อยกว่าโจ๊กเกอร์มันก็จะลดการ์ดโจ๊กเกอร์จาก mana หกเหลือห้า นึกออกไหมคือมันจะลดตัวที่การ์ด mana สูงสุดอะของ turn ที่เราอยู่ในในมือเนี่ย อ่าลดลดลงไปหนึ่งแต้มนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนี้นะครับ อืมโอเคนะครับสำหรับการจัด tier นะครับในเกมนะ Summoner War Lost Centuria นะครับย้ำอีกครั้งว่า ความเห็นตรงนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ อันนี้คือเปิดไลฟ์มาก่อนนะ แล้วก็ความเห็นหลายๆคนนะครับ มีตั้งแต่ rank น้อยยัน rank สูงที่เขามาคอมเมนต์กัน อันนี้บอกก่อนเผื่อจะมีดราม่า ส่วนใครไม่เห็นด้วยเนี้ยผมเข้าใจว่าความเห็นคนเราไม่เหมือนกันหรอก แต่นี่คือความเห็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคป่ะ ส่วนเรื่องเทคนิคของของบุคคลเนี่ย แล้วก็เรื่องหิน skill เอยนะครับ แยกไปคนละประเด็นนะ อันนี้คือประเด็นการจัด tier ตรงที่ว่าคนนิยมใช้และก็ใช้ง่าย โอเคป่ะ ส่วนการพลิกแพลงอ่ะ ผมบอกเลยว่าถ้าคนใช้เป็นอ่ะระดับ F มันก็เก่งได้ โอเคไหมตามนี้นะครับอ่ะสำหรับนี้ครับเกม Summoner War Lost Centuria ครับการจัด tier ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ จบที่หน้า Photoshop นี่แหละ เพราะว่าเซิร์ฟปิด <laughs> จบหน้านี้แล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะ ใครที่มาชมครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมจุ๊บๆจ้า